Нет, mm нет, -hmm. แกกำหนดเลย <c ười> โอ๊ยน้ำเข้าหูเอ้ายิ้มไม่กระเด็น ก็บรรยากาศกลางคืนก็มืดน,นะมีไฟเป็นแบบช่วงๆถางหมู่บ้านคนอยนะ่างเงี้ยจะมีไฟนะถ้าไม่มีหมู่บ้านก็จะมืดๆหน่อยน,น,นะนี่ก็ขี่มาเรื่อยๆคนระับตอนนี้ก็เสยงสื่อสี่สี่แล้วขี่มาจะชั่วโมลงลงแล้ว ทางจากนี่ไปก็อยู่ประมาณ40โลนะโลนะผมก่ไม่ไกล40โลเี๋เร right? ื่อยๆขี่ร้อเดียวร้อยเดียวไม่กินร้อยบอะมาสองคนนะมามาแฟด้วยนะขี่กันนิแหนะขี่เร็วไม่ได้ด้วยขี่เร็วขี่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเอทำงาน ทางอีกหนึ่งกิโลกับอีกเจ็ดร้อเมตรนะครับผมที่เป็นโลครึ่งน,นะครับผมก็ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วเข้ามาสวนเอ่าที่สวนเขาเรียกว่าอะไรลุงไก่นะลุงไก่แคมปิ้งนะะเข้ามาเข้ามาตามทางเรื่ยอยๆอ่ะคือมันไม่หมื่นนะ ไฟตลอดทางเลยนะก็มีไฟเรื่อยๆครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งเขานะข้างบนข้างบนเป็นฝั่งเขาเขียวออกมาเรื่อยๆมีมีไฟตลอดทางเลยกลางคืนก็ไม่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับคนที่แบบกลัวกลางคืนนะกลัวไม่มีไฟอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ เข้ามาเข้ามาตรงเนี้ยตรงนี้ร้อนนะข,ข้างล่างก็เป็นดิมทางน,นะแล้วเราเนี่มาแบบนี่แบบลุงไก่แคมปิ้งตรงไปข้างหน้า ้องแจไม่ไหมใช่อนนอบอกเขาแล้วนี่ดัน้นซีาามาถึงแล้ว ยัเพิ่งขึ้นนะเริ่มไปก่อนพี่เดี๋ยวลองประตัวท้อก่อนอมเอาเนะ่ยพี่ปีเร็ โอ้โหท้ okay. ายโอเคไม่ทำไมอะไรของมัน ไม่ไกลเลยใกล้ๆชั่วโมง,ช,โมงชั่วโมงเดียว,วถึงแล้วมาจังการตอนนี้นะผมตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งห้าสิบนะครับผมเพิ่งมาถึงก็จะประมาณนี้นุน่นนนุ่พี่ป่องพี่มอนนะครับแล้วก็นุน่นแล้วก็นี่เต็นเรา อย่างมึดมันไม่มีเจ้าใหญ่กว่านี้แล้วหรอเนี่ยใหญ่สุดแล้วเนี่ยเห็นไม่อยู่เห่นนะครับเป็นตื่นตอนนี้ก็เวลา10โมงจะครึ่งแล้ว แ้ตื่นมาถ่ายวิวจะไม่ไหวเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อยตอนนี้นก็ในเต้นประมาณมานี้นะครับตื่นมาแล้วเห็นรอตัวเองนี่แม่งชื่นใจจริงเลยเดี๋ยวจะพาะไปดูบรรยากาศรอบๆครับ there was once a day that i would pray for you i'd go and misbehave just so you'd notice too sneaking so looks up and down from across the room Damn, what a hell of a view! I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time. And your vibe always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fast. I feel good. You look great. I like you. I can't wait. A first time, a first day. You're so fine. I'm so late. You sip wine. Only so, one, two, shooting one มากางเต็นเปิดประสบการณ์ครั้งแรกตั้งแต่ทำยูทธูมมาไม่เคยกางเต็นเลย,ยเต็นแล้รก็อยู่นู้นนะเอาทีแม่งจอดข้างๆเต็นได้เลยอันนี้ก็วันนนี้วัธรรมดานะไม่ค่อยมีคนนะไม่ไม่มีคนเลยดีกว่าเงียบปิ๊บเที่นี่ที่นี่ก็ลุงไก่แคมปิ้งนะครับผมประมาณนี้มีเต็นเช่ามีอะไรเช่าหมดเลยเมื่อคืนมาถึงประมาณตีหนึ่งกว่า ากาศริมทานนะนอนฟังเสียงน้ําพราตรงนี้ลื่นว่ะ all night in the sheets all black Said I'm falling fast Don't remember life before you know that's fast I feel good, you look great I like you, I can't wait A first time, a first date You're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight Don't waste time, to my place I feel my heart race. So catch me if แข่งการกระโดดเลยต้อนน้ำเข้าหูเอ้ายื้อแม่นกระเด็นตบบาดทีแม่นกระเด็นมา่งงนั่งนี่นัทางนี้หรอนั่งทางนี้ตกอ่ะวิววิวมันไม่ตกนะมันรู้มันไม่ตกเลยยุ่ยยุดยมันไม่ตกมาทางนี้มทางนี้มันแค่จะเดินหาที่นี่เสะ はい。 Shoulders, down, we ain't out here moving rocks We out here moving boulders, down, we ain't getting postal rides We out here making posters and we ain't got nothing to hide We move forward like soldiers, you better wake up For the pay stop or you pay up Don't make love to the game, bro. Fuck the game up Change up for your range stuff To your greatness, Famous for the way up, play the game, bro. Never stop, don't get it if I want it Gotta make to myself a promise I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. You know I'm always honest. There ain't no way I'm never stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Hurt me in May, I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building this dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly. While my actions be quiet, see they be hiding in privacy with the screen, all the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be, we all feel the anxiety. We make our own. So where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me Thoughts build quick, causing different possibilities Negative thoughts will cause different disabilities So do better, work hard under pressure If you got no time, work smarter than ever Don't ever let them tell you that you can't ever say never And turn your mind into the truest to go getters Never stop, better if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top of it. You know I'm always honest. There ain't no way I'll ever stop it. I won't quit, keep going till I got it. I won't give